สายลมต้นผู้หนังตา
พี่น้องคอยเห็นเต่า
จะเฝ้าไป บอกเลขก่อน มีเลขบ่
คอยสิขับรถจังไหนบัดนี้สามทุ่มออกจากยโสธรมาแล้วประมาณสิบกว่ากิโล ฝนไม่ตกซึ่งดีมากๆ
ไทบ้านว่าเหมาะสมจังสิ
จำกัดความเร็วด้วย เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราวิ่งเท่าไหร่ เราวิ่ง เก้าสิบ พอดีเป๊ะเลย เสลภูมิน่าจะมีงานอะไรสักอย่างเห็นมีร้านขายของเยอะเลย อยู่ตรงหน้าที่ว่าการนะดีมีร้านรวงเยอะเลยครับส่วนมากเป็นของกินครับแล้วผู้ขาลงไปก็สิลงไปซื้อของกินแล้วเนี่ย อันนี้แยกจตุนะครับจตุรพักษ์พิมานยังไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นแยกต่อไป แอมพ้นเจ้าต้องยื้อน้ำข่อยจนฮอดข่อยฮอดบ้านเด้ บ่ท่านข่อยสิบ่ฮอดบ้านเด้ซ้ำเจ้าไปส่งข่อยได้อนี่ สารคาม สี่สิบเอ็ด กิโล แต่เราจะไปวาปีครับ ซึ่งระยะทางเท่ากันเป๊ะเลย สี่สิบเอ็ด กิโลเหมือนกัน
สายลมต้นผู้หนังตา มือเจ้าผู้แขนป้อนไข่
นี่ครับซีเล่นแล้วครับ ทางไปวาปีซีเล่นแล้ว มีบัดนี้มีแต่ข่อยผู้เดียวอยู่บนถนนแล้วบัดนี้ทางหน้าบ่มีไผเลยบัดนี้ ถึงอำเภอวาปีปทุมแล้วครับ นี่ตรงนี้คือ โรงเรียนวาปีปทุม ป้ายบักไงได้อเดี๋ยวนี้ บ้านโคกสูงนี่เอาเอาเดี๋ยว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 ข่อยเขาวัดไหนบ่ดิถ้าตรงนี้ขาดนี่คือมืออื่นข่อยออกมาเหตุงานบ่ได้เลยนี่คือที่เนี่ยเขาประหยัดคือเขาใช้คลองส่งน้ำกับถนนเนี่ยใช้อันเดียวกัน <laughs> เต่าพี่น้องข่อยเห็นเต่า
สิไปสาย จะเฝ้า จะเฝ้าไป ถ่าก่อนหยุดหยุด บอกเลขก่อน หงายท้องบ่ อันนี้เต่าบกหรือเต่าน้ำหรือเต่าหยังจังใดล่ะเนี่ย มีเลขบ่ บ่มีแหม
บัดนี้ข่อยสิขับรถจังไหนบัดนี้
ปล่อยไว้หม่องซื้อนี่แหละ อ้าว อยากให้อยู่นี่เด้อแต่ถ้าบ่อยู่ก็บ่เป็นหยัง แล้วแต่มวล อืม ถ้าอยู่กะ ก็ดีแพร่พันธุ์ให้มัน มีหลายๆเตาตอนนี้แฮงมีหน่อยอยู่ ไปก็เด้ออยากนอนแล้ว